สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ของ MAKITA ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวตรวจสอบจำนวนการชาร์จแบตเตอรี่ว่าชาร์จได้กี่ครั้งในรุ่นนะครับ BTC04 ซึ่งตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีเรื่องของการตรวจเช็คแบตเตอรี่จากการที่เรานำไปใช้งานแล้วชาร์จได้กี่ครั้งสถานะของเซลล์แบตเตอรี่เป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับ
อันนี้เรามาดูในเรื่องของตัว checker BTC04 แบตเตอรี่ MAKITA ด้วยฟังก์ชันพิเศษของ BTC04 นี่นะครับ กรณีที่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะครับ มันก็จะตัดในเรื่องของหน้าจอดิจิตอลปิดเครื่องไปเลย เป็นการ save พลังงานแบตเตอรี่ที่เป็นขนาด 2A 4 ก้อนภายในก็เป็นการประหยัดนะครับ เรามาดูว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับสำหรับการตรวจเช็คแบตก้อนนี้เป็นแบตขนาด 18 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ เรามาดูว่าเราชาร์จไปกี่ครั้งแล้วเสียบเข้าไปนะครับ ตอนนี้สถานะก็จะเปลี่ยนหลังจากนั้นโหมดก็จะปรับมาเปลี่ยนเป็นนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่รุ่นนี้ชาร์จได้ 23 ครั้ง การชาร์จ 1 ครั้งเต็ม 100% ถึงจะนับ 1 ส่วนด้านล่างก็จะบอกในเรื่องของประจุแบตเตอรี่ว่าตอนนี้ 100% เต็มไม่มีการใช้งาน เลื่อนโหมดต่อมาก็จะดูในเรื่องของตัวเซลล์แบตเตอรี่ที่บอกไว้ 100% ก็คือเต็มมาตรงนี้นะครับ ในช่องนี้ที่เป็นช่องเปอร์เซ็นต์ตัวกลางเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการบอกค่าเกี่ยวกับ over discharge ของแบตเตอรี่ว่ามีการปล่อยประจุมากน้อยแค่ไหนนะครับมันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 25 50 75 ก็จะขึ้น แต่ตัวนี้มีการไม่ได้ปล่อยประจุมากเท่าไหร่ก็ขึ้นเป็น0ส่วนตัวล่างก็เป็นโหมดในเรื่องของการใช้งานยาวนานต่อเนื่อง เป็นงานใช้แบบ overload มาก เซลล์ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เป็น 25 50 75% เช่นเดียวกัน ตัวต่อมาก็จะเป็นโหมดในเรื่องของแบ่งสถานะเซลล์ของแบตก้อนนี้นะครับ แบตก้อนนี้มีความจุสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 20.3 โวลต์ณ ปัจจุบัน ดูเซลล์ด้านล่างก็จะขึ้นมาเต็ม แต่ถ้าต่ำสุดที่ผมเคยเช็คอยู่ก็อยู่ประมาณสัก 17 โวลต์ ค่าในเรื่องของความหนาแน่นของพวกนี้ก็จะลดลงตาม โหมดสุดท้ายนี่ก็คือโหมดในเรื่องของกรณีที่มีการตรวจเช็คปรากฏว่าแบตเตอรี่มีปัญหาในเรื่องของตัวแผงวงจร ตัวนี้ก็จะโชว์เป็นสีดำนะครับ หรือว่าตรวจเช็คว่าแบตเตอรี่มีปัญหาเรื่องของเซลล์แบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีดำหรือสุดท้ายเลยเป็นแถบสามเหลี่ยมกับเครื่องหมายตรงนี้อยู่นี่ก็แสดงว่าตัว checker เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเกิดจากสาเหตุในเรื่องของตัวเซลล์แบตเตอรี่หรือว่าเกิดจากแผงวงจรควบคุมการทำงานมาดูสถานะต่อไปนะครับที่เห็นเป็นลักษณะ 0% แล้วมีลักษณะรูปลูกศรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือลักษณะการคายประจุของแบตเตอรี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไปถึง 25 50 75% ตัวต่อมาก็จะเป็นลักษณะการใช้งานที่เกินกำลังของเซลล์แบตเตอรี่จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันถ้าเปอร์เซ็นต์เรื่องการใช้งานที่เกินกำลังก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ 25 50 75 เช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูโหมดในเรื่องของการตรวจเช็คจำนวนแรงดันของเซลล์แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านบนตัวนี้แบตก้อนนี้นะครับแรงดันแต่ละเซลล์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20.3 โวลต์ครับก็ถือว่าสูงสุดแล้ว แล้วก็จะบอกแสดงสถานะว่าแต่ละเซลล์นะครับประจุก็ยังเต็มต่อเนื่องอยู่ ซึ่งตรงนี้ถ้าประจุต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 โวลต์นะครับสูงสุดก็ประมาณ 20 ถ้าประจุต่ำก็ในส่วนของแถบพวกนี้ก็จะลดลงตาม เป็นสถานะในเรื่องของการตรวจเช็คว่ากรณีที่ตรวจพบว่าแบตเตอรี่มีปัญหาเกิดจากในเรื่องของการชาร์จไม่เข้าอันเกิดจาก1นะครับอันนี้วงจรควบคุมการทำงาน ถ้าวงจรมีปัญหาก็จะโชว์เป็นแถบสีดำขึ้นมา หรือกรณีที่เซลล์ของแบตเตอรี่นะครับมีปัญหาในเรื่องของการชาร์จไม่เข้า ตัวนี้ก็จะเป็นแถบสีดำขึ้นมาท้ายเลยตัวนี้ก็จะคือขึ้นแถบขึ้นมาเต็มเลยก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซลล์หรือว่าวงจรการควบคุมการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยโชว์ขึ้นทั้งหมดแต่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นที่ตัวเซลล์แบตเตอรี่หรือว่าเป็นที่วงจรควบคุมนะครับ อันนี้ก็จะโชว์เต็มหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือ cycle ในเรื่องของตัว checker BTC04 ตัวนี้นะครับ
ในเรื่องของการตรวจสอบแบตเตอรี่ Makita ที่เป็นเซลล์ลิเธียมไอออนนะครับต้องถือว่าตัว checker BTC04 เนี่ยเป็นนวัตกรรมในการตรวจสอบแบตเตอรี่ หลังจากที่เรานำไปใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันคนใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน Makita เนี่ยต้องเชื่อมั่นแล้วก็สร้างความมั่นใจในการขายได้ เพราะว่าแบตเตอรี่เราเองคุณภาพสูงผ่านมอกเพราะฉะนั้นหลังการใช้งานก็ต้องมีการตรวจสอบหรือ after service ในเรื่องของการ recheck ว่าแบตเราใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนสถานะเป็นอย่างไร ก็คลิปนี้ก็
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ